สวัสดีครับ YouTube วันนี้เรามาลุยกันต่อเลยกับ quest ต่อไปนะ Confession ก็ลองปรับไปเรื่อยๆ เหมือนกับตอนแรกมันดีสุดแล้ว
What's our plan?
แผนของเราคืออะไร
Our plan.
แผนของเรา
You're not an apprentice anymore, boy. So study your surroundings.
คุณไม่ใช่
Devise your own plan.
ไม่ใช่ลูกศิษย์ฉันแล้ว
I'm not here to hold your hand.
ต้องไปเอง ฉันไม่ได้มาสอนแก แกต้องคิดของแกเองและไปของแกเอง Eagle Vision
No target's unreachable.
Out of the way. Move!
นี่ไงเป้าหมายของแก
Where the hell was Duchesneau?
Duchesneau อยู่ที่ไหน
Oh.
If you can't find a weakness to exploit,
ถ้าหาจุดอ่อนไม่ได้
make one.
ต้องสร้างขึ้นมา
Secure the cathedral? Oui, monsieur. Good. Tell Sivert I'll meet him inside.
บอกสิว่าเราจะพบไปเจอกันข้างใน
Opportunity's everywhere. It's on you to take it.
กุญแจ เอากุญแจกลับมาเดี๋ยวนี้แก
And if all other plans fail,
ถ้าแผนทั้งหมดล้ม เหลว
why not sacrifice yourself for the cause, your life for his, before Altair? That was the Levantine approach.
You mean a dagger in broad daylight as I cut down where I stand?
แกต้องเสีย สละชีวิตแก เพื่อฆ่า เขา
Sends a powerful message.
I'll do it my way.
ฉันจะทำตาม สไตล์ของฉัน
Whatever you think best,
ทำตามให้ดีแล้วกัน
assassin.
นักฆ่า Assassinate Sivert โอเค ลุย ทางเข้าสิบทาง โอ้ Secret Entrance หนึ่งทาง หาทางแล้วก็เลยเก็บเลย เก็บเลย เก็บก่อนสองอืม นี่นี่คนหนึ่งเมื่อไหร่จะคุยเสร็จเนี่ย มาคุยเสร็จเสร็จ
What the hell is keeping this priest?
มายัง ไม่เดินมาสักที
Where the hell is that priest? Where the hell is that priest?
จะฆ่ามันได้ยังไงเนี่ย
Come on, Father. You haven't got all day. Where the hell is that priest? Where the hell is that priest?
เรียบร้อย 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 สวย ทางนี้ ทางนี้ โอเค ไป ไป เร็ว เข้าไป เข้าไป อย่าขวางทาง เดินหลบไป มันใหญ่มาจากไหนวะ ใหญ่มาจากไหน
Everything's in place.
ทุกอย่าง ตามตามนั้น
Finally saw Did he? What's our cut? Thirty.
เก็บในตู้เลย เก็บในตู้เลย
Wait here. See that
รออยู่นี่ ดูซิว่าไม่มีใครมารบกวน
Sivert.
ซิแวร์ เซลทุช ฉันมาหาเจ้าแห่งขอทาน ตามมา
The intrigues of rats!
หนู หนูมันโง่ ฉันอยากจะบีบคอมันเหลือเกิน
Well,
มีอะไรอะที่สำคัญที่ฉันต้องเอามาจากลูกสาวฉันโอ้เออโอ้โอ้ย
All right, monsieur.
เป็นไรไหมท่าน
Sivert, come away!
หรือว่าจะกินแชมเปญเยอะไปแล้วก็เออตายอันนาล้างแค้นสำเร็จ แต่ประเด็นคือเราต้องหนีออกจากที่นี่ โดยที่พวกมันไม่รู้ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ กับการสังหารซีแวร์ ก็ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคราวหน้าอย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ